สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทางบ้านทุกท่านนะครับผม และก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมื้อนี้นะครับผม ช่องบ้านสวน Channel นะครับสิมาปลูกยางนานะครับพี่น้อง ยางนาโดยผมได้ซื้อมาจากเพจนะครับบ้าวขอบปุ่นนะครับ บ้าวขอบปุ่นบ้านสวนถ้ำนะครับซื้อมาอีก20ต้นนะครับ รวมทั้งหมดมี40ต้นนะครับตอนนี้นะครับผมจะปลูก ไว้บ้านสวนเฮาครับพี่น้องนี่ครับผมขุดหลุมไว้แบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ น้องก็เบิ่งใกล้ๆนี่ครับผมก็ใส่ ฝุ่นขี้งัวเขาครับขี้งัวกับผ่านการตากแดดมานะครับก็ที่เอาแบบค้นใส่ดินจังซี่นะครับง่ายๆนะครับหลุมแบบนี้ เพราะว่าคันนาผมเนี่ยมันใหญ่นะครับผมเบิ่งครับ มันใหญ่แห้งนะครับ ที่ปลูก20ต้น คุณครับเพื่อนหมูเก่ามันสีเขียวๆหมูเก่ามันครับหมูเก่ามัน20ต้นนะครับ20ต้นหมูเก่ามันนี่มาเพิ่มอีก20เป็น40ต้นนะครับ จะปลูกไปฮอดพุ่นแหละครับต้นนี้จะเป็นต้น สวนป่านะครับ สวนป่าเพื่อจะกินเห็ดระโงกมันใหญ่นะครับ เป็นไม้ ไว้เกษียณนะครับอายุจัก20ปีอาจจะได้ขายครับผม มาครับพี่น้อง ท่านใดเขามารับชมกับฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้เลยครับต้นงามแห้งครับผม นะครับมาทำการปลูกเลยครับปลูกไปน้ำมันครับพี่น้อง20ต้นครับมาเบิ่งวิธีการปลูก ง่ายๆสิแหละครับ ผมกับผสม กับขี้งัวบ้านเฮานะครับง่ายๆนี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปเสร็จแล้วหนึ่งต้น พี่น้องมาปลูกไปนำกันครับผม ทีละต้นไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายๆนะครับ บ้าวขอบปุ่นมาเห็นคลิปนี้อยู่ก็ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อบ้าวขอบปุ่น ครับซื้อมา ต้นพันธุ์ก็งามแห้งนะครับ เบื้องต้นพันธุ์เอาโหลดพี่น้อง งามครับ เบื้อง ต้นพันธุ์สมราคาเพิ่นขายแล้วครับ งามแห้งนะครับ เบื้องหากงามบางสีเลยครับ ยางนาเชื้อเห็ดระโงกครับผม ปลูกคันนานะครับนี่เป็นคันนาทองคำคือเพิ่นว่านะครับ คันนาทองคำ ไว้ เบิ่งแบบกันครับพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเก็บคลิปยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ช่องบ้านสวน Channel มาปลูกยางนานะครับผม มีแต่คนว่าเลยครับผมซื้อมานี่มาปลูก ผู้นี้ก็ว่าปลูกเฮ็ดหยังปลูกเฮ็ดหยังอยู่หั่นแหละครับ คนคัดค้านน่ะหลายครับ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาสิบ่ให้กินเห็ดน้ำเลยผู้ใดมาว่าปลูกเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เป็นไม้ไว้เกษียณเฮาครับ ไม้ต้องใช้เวลานะครับ20 ปีแล้วครับผมคิดว่า20 ปี วันเฒ่าแล้วครับปะนะ เป็นไม้ไว้ไปเกษียณเฮานะครับพี่น้องแนะนำเลยครับแนะนำให้ปลูกครับผม ให้เป็นบ้านสวนป่าไปเลยครับ ท่านไหนกำลังเห็ดอยู่ครับผมแนะนำให้ปลูกเลยครับ นี่ครับง่ายๆครับแบบนี้นะครับ ปลูกบ่ยากครับนี่ง่ายๆเลย เนี่ย คนงานคนเดียวนะครับเนี่ย เฮ็ดผู้เดียวเนี่ยแหละครับ ไป ทำกันครับ ผมมีเวลามาตัดหญ้าออกจากคันหน้านะครับเมื่อกี้แหละคันหน้าบ้านผมพี่น้อง คันใหญ่แห้งเลย เพราะว่าผมเอาดินอยู่นี่นะครับ เอาดินไปถมเห็ดเงี้ยนนั่นนะ ขุดออก ง่ายสิครับนี่ ปรับลงไป เพิ่นใส่เชื้อเห็ด4 รอบนะครับ ใส่เชื้อเห็ด4 รอบนะครับบ้าวกับปุ่นนะครับผมทักไปหาเพิ่นย่ำไหนเพิ่นก็ว่าใส่เชื้อเห็ดอยู่นะครับ ได้มาอีกแล้ว40 ต้นเด้อพี่น้องบ้านเพิ่นสิยังเลยต้น ขอให้มันเหลือสัก30 กว่าต้นยังดีนะครับมันรอสัก30 กว่าต้นยังดี พวนอย่างสีเลย สีงัวพวนเข้าไป เดี๋ยวปลูกแล้วรดน้ำมันนะครับ ผมให้มันปรับสภาพอากาศอยู่ อาทิตย์หนึ่งนะครับถึงเอาลงมาปลูกพี่น้อง ฝากกดติดตามเนี่ยด้วยครับเด้อท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามเนี่ยช่อง YouTube หนองไม้นะครับผม ตามชื่อช่องเลยครับบ้านสวน Channel นะครับ ส่วนครับบ้านผมอยู่เครื่องบนครับปลูกขึ้นไป พื้นที่หน้าหนึ่ง อยู่หน้านี่มี10 ไร่นะครับพื้นที่10 ไร่ ขุดสระผมที่เห็ดเงี้ยนไปกับประมาณไร่กว่าๆนะครับ พื้นที่เหลือกับเห็ดหน้านะครับ พยายามจะปรับนะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ เห็ดทีเดียวว่าใดนะครับผม ลงทุนหลายอยู่นะครับ ซื้อพันธุ์ใหม่ก็บ่น้อยนะครับผมปลูกอยู่บ้านสวนเฮานะ ค่อยๆไปนะครับผม เกษตรผสมผสานเต็มรูปแบบเลยนะครับ ตอนนี้ผม เริ่มปีแรกนะครับแต่เข้าปีที่2ผมเน้นไม้ระยะยาวไว้ก่อนนะครับ ปลูกไม้ระยะยาวไว้ เดี๋ยวพืชระยะสั้นเขาจะปลูกที่หลังนะครับผม เขาปลูกเพื่อผลละครับ20-30 ปีนะครับ ไว้เขาอายุเกษียณไว้ให้ลูกให้หลานเขาผลละครับ รดน้ำผมรดน้ำเดือนละเทียครับพี่น้อง รดน้ำเดือนละเทีย เอาเดือนละเทียพอ ใส่ระบบ หาบเอาคือเก่าเหรอครับหาบมาจากเป็นสระเอาครับ เลย ง่ายเลย ง่ายป่ะครับ ง่ายป่ะครับพี่น้อง อันนี้ขั้นตอนปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ผ้ามากันแดดให้เพิ่นอยู่ครับเดี๋ยวตอกลักซี่ลักอ้อมไว้นะครับแล้วก็กันแดดให้เพิ่น เก็บให้มันดีๆนะครับกันงัวน้ำครับเพื่องัวเข้ามาในนี่ งัวเจ้าของนะครับเพื่องัวผู้อื่นเพิ่นเอามาเลี้ยง เดี๋ยวมีดลงมาน้ำ ผสมหมดสีเลยครับสดๆไปเลย ขี้งัวบ่อึดครับ พอเลี้ยงงัวอยู่10 กว่าตัว เอามาใส่หน้านี่นะครับ ปุ๋ยขี้งัวล้วนๆ กับบรรยากาศเศร้าๆนะครับ แดดมาเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แดดมานี่สู้แดดบ่ไหวได้แต่เศร้าๆจังซี่แหละ เบิ่ง ที่การปลูกง่ายๆสิครับเบิ่งพันธุ์กาเพิ่น งามแฮงนะครับผม ยางนาเชื้อเห็ดระโงกเพิ่นนี่ แนะนำเลยครับ เพจบ้าวข้าวปุ้นเด้อครับพี่น้อง ท่านใดสนใจครับผม เพจบ้าวข้าวปุ้นบ้านสวนถ้ำนะครับผมโฆษณาให้เลยครับ ดีแฮงครับ ผมซื้อว่าปลูกฟังปุ่นกับรอดเบิดนะครับผม เบิ่งที่แหละครับพันกาแบบเนี้ย พี่น้องมองไปซื้อแบบมาปลูก แบบบ่ทันมีเชื้อเห็ดบ่มาปลูกบ่แนะนำครับปลูกแบบมีเชื้อเห็ดเลยดีกว่า เพื่อมันร้อนแล้วเขาจะเอาเชื้อเห็ดมา รดน้ำมาหดมันก็ได้นะครับ มันใหญ่ละ3 ปีแล้ว ตอนนี้ผมจะบ่รดผมจะลองเบิ่งนะครับว่ามันจะมีเห็ดของมันเองบ่ ผมลองเบิ่งครับ3 ปีกับบ่โดนครับแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ แป๊บเดียวกับ3 ปีแหละ20 ต้น ง่ายสิครับ เป็นแอ่งมันไว้แบบเนี้ย ผมขุดขึ้นมาแบบนี้เป็นแอ่งไว้เพื่อจะขังน้ำนะครับผม เพื่อจะขังน้ำไว้ เนี่ยเขามารดน้ำอยู่ได้โดนๆมันชุ่มชื้นนะครับ ตรงสีเลยนะครับ เกษตรกรเต็มโตนะครับผมบ้านสวนนะครับ อีกแค่2 ปี3 ปีนี่ใหญ่ขึ้นนี่เดี๋ยว เปิดให้พี่น้องเขามาเยี่ยมชม บ้านสวนได้เลยนะครับกำลังปลูกอย่างหลายๆอย่างนี่ในช่อง YouTube ผมเนี่ยครับเบิ้งครับผม สนใจอันใดเขามาเบิ้งได้เลยนะครับ อีก2 ปีเห็นเป็นลูกเป็นหลานครับเพราะว่าตอนนี้หัวจะเริ่ม ท่านอยากโฆษณาหลายปันใดนะครับ ขนาดปลูกต้นไม้เยอะเลาะเงี้ยผมที ยังมีคนว่าไปปลูกเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ผมเนี่ยบ่สนผู้ใดเลยครับ ตั้งใจอีหลีเฮ็ดเลยบ่สนผู้ใดวางได้ก็ตาม ตั้งแต่ขุดสระแล้วครับส่วนที่ขุดได้นะครับยากกันอยู่หั่นแหละ ผมลงมือเฮ็ดเลยครับ ขุดแล้วตอนถมตอนปลูกใหม่ๆเดี๋ยวแรงๆผม มีคลิปเก่าๆไปลงให้เบิดเลยครับพี่น้อง เกิดว่าเป็นจังซี่ได้มันบ่ง่ายเด้อครับ ไปเรื่อยๆครับผมคลิปอาจสิยาวเนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมนะครับผม ฝากกดติดตามนั้นนะครับ บ้านสวนChannelที่นี้ยังไม่ให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณทั้งบ่ใส่หลายนะครับ2 กำมือต่อหลุมครับผมใส่ไป เบิดไปกระสอบหนึ่งนะครับคุณอ่ะ สอบหนึ่งเต็มแต่มันแห้งนะครับแห้ง เขาจะให้ตากแดดก่อนครับ คุณเข้ามาเขาก็มาใส่เลยนะครับ น้ำมันจะบ่ไหลไปข้างล่างให้มันขังนี่ ว่าคันหน้ามันใหญ่อยู่ครับใหญ่อีหลีแต่ว่า มันหันแหลมขึ้นมาสิครับ มันหันแหลม ใหญ่แบบแหลมนะครับผม ผมก็เลยปลูกไว้ฝั่งนี้นะครับเห็นว่าผมปลูกเอียงๆไว้คนยางกลางอยู่นะครับผมไม่ได้ปลูกกลางเลยนะครับผม คนยางได้ ยางมาหดน้ำยางละเพื่อได้เห็ดเขามาบ้านปุ๋ยมาหยังครับ หน้าเป็นดินทรายนะครับผมหน้าบ้านผมดินทราย ดินทรายดินงาม ตรง พี่น้องท่านใดกำลังเฮ็ดอยู่คือกันก็ ฝากคอมเมนต์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท่านใดมารับชมอยู่ เบิ่งบรรยากาศนะครับผมเบิ่งบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับเกี่ยวข้าวใหม่ๆนะครับ ปลูกยางนา ตั้งตรง งามบ่ครับ เกษตรนี่มันก็ ต้องเข้าใจนะครับอาจจะเมื่อยแน่ นะครับ เขามีเวลามันเขาบ่ได้เฮ็ด แดดเขาก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ ก็พักกลางเว้นเขาก็พักนะครับกลางเว้น เขาเฮ็ดแต่เช้ากับแลงนะครับผมเนี่ยเว้นก็นอนเว้นพักผ่อนไป ผม ก็แต่เช้าๆตื่นแต่เช้าๆมาเฮ็ดนะครับ ง่ายๆสิเลยครับ ปลูกบ่ยากครับ บ่ต้องดูแลอีหยังหลายพร้อมเดี๋ยวเอาเนา มาตีล้อมแล้วก็สิใส่ผ้าเขียวอ้อมไว้นะครับ แบบชุดข้างบนคุณครับเฮ็ดแบบนั้นแหละ ผ้าเขียวอ้อมไว้ครับผมแบบนั้นเลย กันงัวน้ำครับ กันงัวกันแดดเขาจังน้อย ใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นขี้งัวอย่างดีเด้อนี่ ใกล้แล้วครับ20ต้นใกล้แล้ว20ต้น เลย2ต้น แป๊บเดียวพี่น้องเห็นบ่ปลูกง่ายๆครับ คลิปเดียวจบเลยปลูกง่ายๆ ฝังไป ตรงๆ มันเอียงมาผมพยายามตรงๆไว้ สังเกตครับผมเห็นมันเป็นแอ่งสีไว้นะครับ แอ่งหดน้ำบ่ให้มันไหลไปนะครับผม สังเกตเบิ่งนะครับ เห็นเป็นแบบนี้สุดต้นเลยนะครับ แค่หดน้ำทีนึงเห็นมันขังไว้เนี่ยเพราะว่า ผมเดี๋ยวเอา ฟางมาคุ้มนะครับเอาฟางมาคุ้มนี่ หดน้ำทีนึงอยู่ได้โดนๆนะครับผม หดน้ำมันอยู่ได้เดือนนึงไปเลย ว่ามันต้องใส่แบบระบบ มือหาบอยู่นะครับ มันมีระบบสปริงเกอร์นะครับ หาบขู่มาหดอย่างเดียว นี่เฮ็ดแล้วมันก็สิหดน้ำ ก็สิมาอ้อม ผ้าเขียวมาอ้อมนะครับผมเสียบลงกับอ้อมผ้าเขียว ง่ายๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งงานนะครับเห็นมันใหญ่กว่าจัก 2-3 ปีนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับแต่มีเห็ดอย่างที่ดีครับ มีเห็ดนี่อยากให้มาเบิ่งเลยล่ะ เห็ดอีก3 ปีมีเห็ดแต่มันงาม3 ปีก็เด็มีเห็ด คือเพิ่นว่าบ่ คือบ่าวกับปุ่นว่าบ่3 ปีมีเห็ด รอเบิ่งนะครับ เห็ดแล้วนะครับแป๊บเดียว20ต้น ผมมาขุดหลุมมาเตรียมหลุมไว้นะครับก็เลยแป๊บเดียวเลยบ่โดนนะครับผม มาทางพี่เดี๋ยวผมหย่อนแสงให้หน่อย นะครับฝากพี่น้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับผม เนี่ยมาปลูกยางนาเชื้อเห็ดระโงกนะครับ เมื่อยอยู่ครับเมื่อย แต่ว่าสู้คือเก่าครับไม่ใช่ปัญหา ลุยกันต่อไปครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมเบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับจนจบคลิปนะครับผม20ต้นนะครับยางนาเชื้อเห็ดระโงกเสร็จไปแล้วนะครับ รอเบิ่งการเจริญเติบโตแล้วผมอัปเดตบ้านสวนอยู่เรื่อยๆนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมจะลาไปแค่เพียงซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับขอบคุณสวัสดีครับ